ครับตอน เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอการแย่งชิงพื้นที่ top four สำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โคตรมันครับ น่าจะเป็นปีที่มันที่สุดกว่าทุกๆฤดูกาลที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้และมุมมองจากทางสื่ออังกฤษรวมไปถึงบอร์ดบรรณาธิการกฎหมายเนี่ยเขามองกันว่าอย่างไรสำหรับทีมที่จะจบ top four เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ภายในคลิปนี้นะครับฟังจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครที่ไม่เคยกด subscribe กระดิ่งให้กับช่องทางนี้ยังไงรบกวนกันด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสร เริ่มกันครับเรื่องของ top four กันดีกว่าครับในศึก Monday Night เอเวอร์ตันสามารถเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูชัยประตูโทนลูกเดียวจากริชาร์ลิซอนตั้งแต่ช่วงต้นเกมสุดท้ายเอเวอร์ตันสามารถครองความได้เปรียบได้แล้วก็ชนะเซาแธมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คาร์โล อันเชล็อตติบอกว่า นี่จะเป็นความมั่นอกมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่าสองเกมหลังสุดเนี่ยชนะรวดและชนะทั้งลิเวอร์พูลชนะทั้งเซาแธมป์ตันและมันทำให้เอเวอร์ตันมีลุ้นในการติด top four ด้วยซึ่งแน่นอนครับสถานการณ์ตรงนี้อันดับหนึ่งเราคงต้องยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้และโควต้าแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในพรีเมียร์ลีกก็ต้องยกให้กับทางด้านแมนซิตี้ครับทีนี้เรื่องของอันดับสอง สาม สี่ถ้าเราไปดูอันดับตารางคะแนนเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไล่ตั้งแต่อันดับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปที่อันดับสิบอย่างอาร์เซนอลก็ยังมีลุ้นลึกๆเลยด้วยซ้ำเพราะว่า ช่องว่างของคะแนนมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันไม่ได้ห่างกันมาก อันดับหนึ่งแมนซิตี้ยี่สิบหกเกม หกสิบสองแต้มอันนี้ตัดไปเลย เท่ากับว่าเหลือแค่สามโควต้าอันดับสองแมนยูยี่สิบหกนัดกับห้าสิบแต้ม อันดับสามคือเลสเตอร์ยี่สิบหกนัดมีอยู่สี่สิบเก้าแต้มอันดับสี่คือเวสต์แฮมยี่สิบหกนัดสี่สิบห้าแต้มอันดับห้าคือเชลซียี่สิบหกนัดสี่สิบสี่แต้มอันดับหกคือลิเวอร์พูลยี่สิบหกนัดสี่สิบสามแต้มและอันดับเจ็ดเมื่อคืนนี้ได้เพิ่มอีกสามเป็นยี่สิบห้านัดมีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลที่สี่สิบสามแต้มแต่ผลต่างประตูได้เสีย ห่างกันสุดกู่อันดับแปดสเปอร์ยี่สิบห้านัดมีอยู่สามสิบเก้าแต้มอันดับเก้าเป็นวิลล่ายี่สิบสี่เกมมีอยู่สามสิบเก้าแต้มและอันดับที่สิบ ยี่สิบหกนัดมีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มนั่นคืออาร์เซนอล เราได้เห็นว่ามันใกล้กันมาก และมีบางทีมยังมีเกมตกค้างอย่างเช่นเอเวอร์ตัน ถ้าเกมตกค้างเขาเก็บได้ ก็จะขยับแซงหน้าลิเวอร์พูลทันทีหรือจะเป็นสเปอร์ถ้าเก็บสามคะแนนได้จากเกมตกค้างก็จะขยับขึ้นมาเข้าใกล้ลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีด้วยและถ้าหากมองให้ลึกลงไปครับมองอันดับที่สี่เวสต์แฮมของเดวิดมอยส์นาทีนี้อยู่อันดับสี่ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายที่จะได้ไปเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้ามีสี่สิบห้าแต้ม มากกว่าอาร์เซนอลที่อยู่อันดับสิบอยู่แปดคะแนนเท่ากับว่าเวสต์แฮมนำหน้าเหนือปืนใหญ่อยู่สอง stroke นี่คือช่องว่างที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ถ้าหากว่าอีก สองสาม เกมข้างหน้าเวสต์แฮมไม่ชนะ อาร์เซนอลเข้าเบรกชนะติดๆกัน สองสาม เกมติดและเหลืออีกสิบสองเกมซึ่งมันมีอีกหลายแต้มให้ไล่ล่าอาร์เซนอลเลยยังไม่สามารถตัดขาดได้สำหรับสารระบบในการลุ้นไปถึงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสำหรับโควต้าในลีกนะฮะ ทีนี้มาดูอัตราต่อรองกันครับอัตราต่อรองของบอร์ดพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษเขามองเอาไว้แบบไหนแน่นอนครับโควต้าแรก ถูกจองไปแล้วกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือสอง สาม สี่ เขาบอกว่าเต็งสองหรือว่าตัวเต็งที่จะได้อันดับสองเขามองว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตั้งราคาเอาไว้ที่หนึ่งต่อเจ็ดหรือว่าเอาเงินเจ็ดบาทไปแลกหนึ่งบาทไม่รวมทุนแสดงว่าอัตราต่อรองแบบนี้เป็นอัตราต่อรองที่เชื่อมั่นในตัวแมนยูเป็นอย่างมากทีมที่จะคว้าอันดับที่สามในลีกนะครับบอลนันถูกกฎหมายเขามองว่าจะเป็นลิเวอร์พูล แม้ว่าสถานะปัจจุบันลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่หกก็ตามทีแต่บอลนันถูกกฎหมายบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทรงการเล่นแนวทางการสร้างทีมและด้วยคุณภาพของตัวนักเตะกึ๋นและก็มันสมองของเจนคล็อปไม่สามารถที่จะกีดค่ากาชื่อออกจากสารระบบในการลุ้น top four ได้เลยและพวกเขามั่นใจว่าน่าจะมาจบได้อันดับที่สามของตาราง อัตราต่อรองอยู่ที่แปดสิบห้าเอาเงินสิบห้าบาทไปแลกแปดบาทครับและทีมที่สี่ที่จะได้ไปเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสำหรับโควต้าในลีกนะคือ เลสเตอร์ครับไม่ใช่เชลซีแต่ด้วยอัตราต่อรองเลสเตอร์กับเชลซีใกล้เคียงกันมากเลสเตอร์อยู่ที่ สอง สาม เอาเงินสามบาทไปแลกสองบาทส่วนเชลซีอยู่ที่สิบ สิบเอ็ดเอาเงินสิบเอ็ดบาทไปแลกสิบบาทนะครับ เรียกว่าน่าจะขับเคี่ยวแข่งขันจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายสำหรับเลสเตอร์และก็เชลซีนี่คือมุมมองของบอมนาถูกกฎหมายส่วนอันดับรองลงมาเขามองว่าเวสต์แฮมจะตกหล่นจากอันดับสี่มาอยู่ที่หกอันดับเจ็ดเป็นสเปอร์ห้าต่อหนึ่ง แปดคือเอเวอร์ตันเก้าคืออาร์เซนวิลล่า ส่วนสิบคืออาร์เซนอลครับไม่ได้กระเตื้องขึ้นไปไหนสำหรับอาร์เซนอลของมิเคลอาร์เตต้าและทีนี้มาดูกันครับว่าทำไมร้านพูลถูกกฎหมายที่อังกฤษถึงมองเอาไว้ว่าแมนยูจะจบอันดับสองลิเวอร์พูลจะอันดับสามเลสเตอร์กับเชลซีจะมาแข่งแย่งกันสำหรับอันดับที่สี่ ส่วนเวสต์แฮมจะหลุดเอเวอร์ตันไม่ได้โผล่ขึ้นมาอยู่ในอันดับ หนึ่งถึงสี่ เกิดอะไรขึ้น จากราคาเอาเงิน เจ็ด บาทไปแลก หนึ่ง บาทของแมนยูชัดเจนนะครับว่าค่อนข้างชัวร์แม้ว่าจุดอ่อนของแมนยูในปีนี้จะเป็นการที่พวกเขาไม่ชนะในทีมจาก Big Six เลยตลอด เจ็ด นัดที่ผ่านมา แบ่งเป็นแพ้ สอง และเสมอ ห้า แต่จุดแข็งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เหนือกว่าทุกทีมคือ พวกเขามีความเหนียวแน่น เป็นทีมที่แพ้ยาก คือไม่ค่อยหลุดแพ้ แต่เต็มที่คือมันจะมาเสียในเกมที่ไม่ควรเสมอหรือว่าไม่ควรแพ้นะครับ นั่นคือข้อดีข้อเด่นของแมนยูที่ดูเหนือกว่าทีมอื่นคือในเรื่องของความเหนียวแน่น ส่วนลิเวอร์พูลครับแชมป์เก่า อยู่ในเรท สิบห้าต่อแปด แม้ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บในแนวรับนะครับ แต่ว่าแดนกลางคุณภาพกับแดนหน้าในเรื่องของคุณภาพยังดูดีอยู่ และชัยชนะในเกมล่าสุดที่มีต่อทางเชฟยูทำให้ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจมากขึ้น ส่วนเลสเตอร์ อันนี้มินเมย์ครับเลสเตอร์กับเชลซีต้องมาแข่งกัน เชลซีของโทมัสทูเคิลแน่นอนครับ เป็นทีมที่เหนียวแน่น ระบบการเล่นดี เป็นทีมที่เสียประตูน้อย ไม่ได้เสียประตูพร่ำเพรื่อ แต่จุดอ่อนของเชลซีชุดนี้ก็คือในเรื่องของเกมรุกที่ยิงน้อยเกินไป ที่ผ่านมา แปด นัดสำหรับทูเคิลที่ทำทีมเชลซีนะครับ ไม่มีเกมไหนเลยครับที่พวกเขาจะยิงประตูคู่แข่งได้เกิน สอง ประตู นั่นทำให้บอร์ดนักกฎหมายที่อังกฤษยังคงมองว่ามันยังภาพไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ยกเว้นว่าเออโอเคกลางสัปดาห์คุณชนะลิเวอร์พูลได้อันเนี้ยมันจะมีการปรับราคาเกิดขึ้น ส่วนเลสเตอร์ครับ เป็นทีมแปลกมักจะเจอปัญหาเรื่องวุ่นวุ่นในช่วงปลายท้ายฤดูกาลตลอด ฤดูกาลที่แล้วเจอเรื่องวุ่นวุ่นจนกระทั่งหลุด top four ฤดูกาลนี้เกาะกลุ่ม top four มาได้ แต่ก็ต้องมาสูญเสียผู้เล่นกำลังสำคัญอย่างเจมส์แมดิสันอย่างเจมส์จัสตินหรือจะเป็นฮาร์วีย์บาร์นส์มันเลยทำให้ ขุมกำลังของเลสเตอร์มีปัญหา ส่วนเวสต์แฮมอันนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาของบอร์ดนักกฎหมายนะครับว่าจะมาจบ top four ได้ต่อให้ด้วยทรงการเล่นสไตล์ที่มันชัดเจน และก็เป็นทีมที่ไม่กลัวใคร มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก แต่ด้วยขุมกำลังเพียงแค่นี้ การยืนระยะในอีก สิบสอง นัดที่เหลือเนี่ยเวสต์แฮมยังไม่ได้อยู่ในมุมมองของร้านพูถูกกฎหมาย ในขณะที่เอเวอร์ตันครับแม้ว่าจะชนะลิเวอร์พูลมาได้ชนะเซาแธมป์ตันมาได้ แล้วก็มีแต้มห่างจากเวสต์แฮมอยู่ สอง คะแนน แต่อันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เอเวอร์ตัน เป็นรองหลาย ๆ ทีมก็คือในเรื่องของขุมกำลัง เกมล่าสุดที่เอเวอร์ตันชนะเซาแธมป์ตันได้ โอ้โห ต้องดันพวกนักเตะเยาวชนขึ้นมาอยู่บนม้านั่งสำรองประมาณ สองสาม คน ตัวผู้เล่นบาดเจ็บ มี key man บางคนหายไป สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ และถ้าเปรียบเทียบเรื่องของขุมกำลัง พวกเขาสู้กับลิเวอร์พูลสู้กับเชลซีไม่ได้เลย มันอาจจะเป็นผลกระทบในระยะยาวในช่วงท้ายปลายฤดูกาลของเอเวอร์ตันได้ครับ และโปรแกรมการแข่งขันเอเวอร์ตันก็ยังไม่ได้แบบโอ้โหง่ายดายขนาดนั้น เดี๋ยวต้องมีการเจอกับเชลซีคู่แข่งลุ้นพื้นที่ top four โดยตรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเอเวอร์ตันสามารถทำได้ในการจบ top four ผมเชื่อว่ามีแค่ปัจจัยเดียว และเป็นปัจจัยที่สำคัญมากก็คือ กึ๋นความสามารถมันสมองของคาร์โลอันเชลติ ซึ่งอันเช่เป็นกุนซือระดับโลกอยู่แล้ว ทุกคนยอมรับในจุดจุดนี้ ถ้าหากเปรียบเทียบกับ เวสต์แฮม วิลล่า หรือจะเป็นเลสเตอร์ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เรื่องของกึ๋นของกุนซือเอเวอร์ตันดูเหนือกว่า นั่นแหละครับ ที่ผมมองว่าถ้าเอเวอร์ตันทำได้จบ top four ได้ ต้องบอกเลยนะครับว่าเครดิต ยิงตรงไปถึงอันเช่คนคนเดียว ส่วนสเปอร์ครับของโชเซ่มูรินโญ่เกมล่าสุดที่เอาชนะเบอร์ลี่ได้ มันได้เห็นภาพ team sheet ในฝันของแฟนสเปอร์เลยนะครับว่าการใช้ซนฮึงมินอยู่ด้านซ้าย การใช้แฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าตัวเป้า การใช้ลูคัสมูราเป็น playmaker หมายเลขสิบและการใช้แกเรตเบลยืนเป็นตัวรุกริมเส้นฝั่งขวา มันคือภาพที่มันเห็นแล้วว่า โอ้โห นี่แหละสเปอร์ที่คุณกำลังรออยู่ แล้วการกลับมาของแกเรตเบลมันทำให้แฮร์รี่เคนซนฮึงมิน เล่นได้ง่ายมากขึ้น มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น มีความอันตรายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วสเปอร์มีโอกาสนะครับเป็นม้ามืดในการจบ top four ได้เหมือนกัน แต่มีข้อยกเว้นครับ ก็คือเกมรับคุณต้องดี คุณต้องเนียน คุณต้องเสียประตูให้ยากๆ และคุณต้องเข้าเบรก สอง สาม สี่ สี่ นัดติด คุณต้องทำให้ได้ เกมที่ไม่ควรแพ้ไม่ควรเสมอ คุณต้องชนะ ถ้ามูรินโญ่ทำได้ แกเรตเบลมีความฟิตอยู่ในทีม เคียงข้างกับซนฮึงมิน เคียงข้างกับแฮร์รี่เคน บอกเลยนะครับว่าสเปอร์อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญและเป็นม้ามืด ที่จะมาสร้างเซอร์ไพรส์ในช่วงบั้นปลายของฤดูกาลนี้ได้ ส่วนแอสตันวิลล่าผมจะมองว่าการขาดแจ็คกรีลิช มีผลนะครับ แล้วด้วยขุมกำลังของพวกเขาก็ยังคงเป็นขุมกำลังที่ไม่ได้ใหญ่และก็ยาวขนาดนั้น ซึ่งนั่นทำให้วิลล่าเองก็เป็นรองกับหลาย ๆ ทีม รวมไปถึงอาร์เซนอล อาร์เซนอลเนี่ยโอเค มีโอบาเมยองลากาเซตดีครับ ล่าสุดวิลเลียนดี มีแอสซิสต์ได้ด้วย เปเป้กลับมายิงได้ ดาวรุ่งพุ่งแรงอยู่ในทีม แต่ด้วยภาพที่มันไม่ชัดเท่าไหร่ สำหรับอาร์เซนอลในเรื่องของความสม่ำเสมอ ตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้ ร้านพูลถูกกฎหมายที่อังกฤษยังคงมองข้ามอาร์เซนอลไป ยังไม่น่าจะมีโอกาสในการที่จะมามีหือมีอือ และก็จบ top four ได้ เต็มที่อาร์เซนอลอาจจะกลับมาแย่งในพื้นที่ยูโรปาลีก นั่นคือเป้าหมายสำคัญของอาร์เตต้าเลย ทีนี้บทสรุปครับในสิ่งที่สื่ออังกฤษมอง ในสิ่งที่ร้านพูมอง ในสิ่งที่ผมมอง ผมจะมองว่าอันดับ สอง สาม สี่ น่าจะเป็นทีมใหญ่นะครับ ก็คือแมนยูไม่น่าพลาด ด้วยฟอร์มที่มันเหนียวเหนียวแบบนี้การเป็นทีมแพ้ยากเนี่ยไม่น่าพลาดจะอยู่ที่ว่าพวกเขามีความสม่ำเสมอในตัวเองมากน้อยเพียงใด แต่เชื่อว่าน่าจะติดหนึ่งในสี่ได้ สาม สี่ น่าจะเป็นลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีในเวลานี้นะที่ผมมองอยู่ว่าในเวลานี้ค่อนข้างเห็นตรงกันกับ สื่ออังกฤษมองและร้านพูมองโดยมีเลสเตอร์สเปอร์และเอเวอร์ตันเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้การแย่งชิงพื้นที่สำหรับท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกสนุกเข้มข้นไปจนถึงนัดที่สามสิบแปด เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับเอาละนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับต่อไปจะเป็นอะไรนั้นไว้ติดตามกันนะครับคลิปนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ